มันก็เติบโตขึ้นในเรื่องของอ่าสายงาน
อืม อืมอืม
ทีเนี้ยช่วงที่มันแบบ โตขึ้นจริงๆเลยคือช่วงที่อยู่ที่อังกฤษมันได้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 ประสบการณ์ได้อะไรมาเยอะเลย
ถ้าว่าพี่บินไปซัมเมอร์สองพันหก
ใช่
ถูกป่ะเออ
ใช่จบบอลโลกแล้วก็เตรียมตัวไปวีซ่าไปเสร็จทีนึง
เอาเหรอจริงป่ะ
เออ
เอ้า
ก็ไปขอวีซ่าแบบท่องเที่ยว
เอ้า
สองสองปี
เออเออสมควรเหมือนกัน <laughs> อันนี้
ตอนยื่นคือไม่รู้ไง ไอ้เปานี่แหละบอกว่าพี่ผมผมขอได้ แต่มันมันคงลืมแบบว่ามันมันขอประเภทไหนยังไงอ่ะ
เอ้าแล้วแล้วตอนนั้นคือพอพอไม่ได้
ปฏิเสธวีซ่าดิ
เออ
ปฏิเสธวีซ่าพี่งงเลย ซึ่งจริงก็ไม่ควรงงหรอกนะควรจะรู้ตัว แล้วก็ก็
ก็ต้องยื่นใหม่
ก็ต้องยื่นใหม่ก็เสียเวลาเดินทางเสียเวลาเสียเวลาไปนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม อืมเมื่อกี้บอกว่าที่แบบเป็นช่วงเวลาที่เอ่อ เก็บประสบการณ์เข้มข้นจริงๆคือสามปีที่อยู่อังกฤษ
โอ้
ใช่ไหมพี่อยู่สามปีป่ะ
ใช่ สามปีคือจริงๆมันสองปี
แล้วทำไมคุณได้ คุณได้อยู่เยอะกว่าคนอื่นทำไมเพราะว่าอะไร
ก็นั่นแหละก็จังหวะพอจะปีที่สามอ่ะ
เออ
ทีวีก็ขยายตัว
อ๋อโอเค
แล้วจังหวะของเรามันมันก็แบบเป็นจังหวะแบบนั้น
โอเคโอเค
ก็คุณรวิก็เรียกเข้าไป คุยว่าเอ้ยให้อยู่ให้อยู่ต่ออีกปีนึงนะอะไรเงี้ยเออ
อ่า
เราก็ไม่เราก็โอเคอยู่แล้วก็มันก็สนุกอยู่ที่นู่นมันสนุก
อืม
ก็นั่นแหละมันก็เติบโตขึ้นเยอะเพราะว่า มันก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องโอเค เอ่อรับผิดชอบมากขึ้น
ถูก
อ่า
อันเนี้ยเรื่องใหญ่
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีความเป็นอิสระมากขึ้นคือเราก็ทำงานของเราส่งแต่ว่ามันจะมีความรับผิดชอบอื่นๆอย่างเช่นแบบสมมุติว่ามีแขกของบริษัทมาเราต้องไปดูแลนะหรืออะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
หรือว่าการส่งงานเราต้องวางแผนเดี๋ยววันรุ่งขึ้นต้องขึ้นรถไฟรอบสิบโมงเช้าเราต้องส่งงานกี่โมงอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบงาน
อืมอืม
แล้วก็ได้เจอกับ ประสบการณ์หมายถึงว่าเจอกับสังคมใหม่ๆ
อืมอืม
สภาพแวดล้อมใหม่เราไม่เคยเข้าใจคำว่าเหยียดผิวเลย
อืม โดนไหม
โดนดิก็โดนด่าโดนอะไรเงี้ยมีหมายถึงว่าคำว่าเหยียดผิวของบ้านเราเนี่ย เราเข้าใจในระดับหนึ่ง
อ่า
ด่าไอ้ดำไอ้เตี้ยไอ้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันเป็นสเกลที่เบาเบาหยองมากๆถ้าเทียบกับของจริง
โอเค ที่เราโดนที่อังกฤษ
เออพี่โดนถมถุยน้ำลายใส่หน้าหรืออะไรเงี้ย
เออ
มีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปสัมผัสของจริงเรารู้เลยว่าเฮ้ยโหมัน พูดง่ายว่าพี่มองโลกในแง่ร้ายมากขึ้น
เออเออ
เพราะไปเจอกับเรื่องแบบนี้บ้างระมัดระวังมากขึ้นแต่ก่อนโอ้โหกระโดดโลดเต้นบนทุ่งลาเวนเดอร์อะไรเงี้ย
ระมัดระวังมากขึ้นแล้วกันเออระมัดระวังมากขึ้น เออ เออเออ
รู้สึกว่าทุกอย่าง
เจอของจริงก็แบบอืม
พอไปเจอของจริงก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยโอเคบางจังหวะต้องระวังนะ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าด้านดีมีเยอะมาก
นะ
อ่าที่อังกฤษก็คือเป็นประสบการณ์ที่แบบเออ ก็พี่ว่ายักษ์ก็คงเข้าใจดี
เออ
นะครับมันมันมันได้ทำงานที่